I have many dogs เราต้องบอกเป็นนะเพื่อเอาไปสอบด้วย I have many dogs ฉันมีหมาหลายตัว I have many dogs ฉันมีหมาหลายตัวนะครับเนี่ยเราต้องรู้ตัวบ่งปริมาณคือ many dogs แล้วก็ behind อยู่ข้างหลัง behind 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 my garage อยู่หลังโรงรถของฉัน เห็นไหมคุณต้องบ่งบอกด้วยว่าอยู่หลังโรงรถของฉันต้องบอก behind ด้วยคือตำแหน่งอยู่ข้างหลังI have many dogs behind my home เห็นไหมเราต้องพูดด้วยว่า ฉันมีอะไรครับ
Have many dog behind
เออ behind my home ฉันมีหมาหลายตัวอยู่หลังบ้านอยู่ไม่ใช่อยู่หลังโรงรถ I have many dogs behind my garage พูดให้คล่อง I have many dogs behind my garage yeah
My car.
ซึ่ง the big แมวตัวหนึ่งก็คือ the big black dog หมาดำตัวใหญ่ใหญ่ไปเลยขยายไปเลยหมาแบบไหน หมาสีดำตัวใหญ่ให้พูดไปเลย the big black dog ไม่ต้องไปยัดใส่เลยทั้งใหญ่ทั้งดำไว้ข้างหน้าหมาเลย
Black
the big black dog dog ก็คือหมาสีดำตัวใหญ่นั้น
Black dog Black
มัน is in front of is in front of อยู่หน้า front of อยู่หน้า my home อยู่หน้าบ้านของฉัน นะครับเราก็ต้องบอกให้ได้ว่า มันอยู่หน้าบ้าน in front of คืออยู่หน้าบ้าน โอเคไหม Yeah,
In front
is in front of my home.
my home.
In front of my home คือมันอยู่หน้าบ้าน เราต้องเข้าใจ นะครับ ต้องบอกอย่างเงี้ย คือจริง ๆ แล้วตัวอีกตัวหนึ่งมันเกี่ยวกับนักการสอน เพราะครูโทนี่ก็เป็นครูมาเกือบ30 ปีนะ สอนอยู่ในโรงเรียนมา คือครูโทนี่ไม่ใช่สอนแค่5 ปี 10 ปีไงครูโทนี่เป็นครูมาเกือบ 30 ปีคำว่าครูมา 30 ปีชั่วโมงบินมันจะสูงขนาดไหนในการที่จะสอนลูกศิษย์ให้เข้าใจวิธีการสอนเรามีความเป็นครูไง เข้าใจไหมครับ มันประยุกต์มาได้ไง
เข้าใจ มันไม่เหมือนของอาจารย์ที่ว่าไล่ไล่ไล่ให้ก่อนอย่างเงี้ย
อืม มันต้อง
ไล่จากที่ง่าย
ก็เลยไงว่าวัยเราเนี่ย
ง่ายขึ้นไปก่อน
ถ้าจะไปเรียนแบบว่า ถ้าไปเรียนแบบที่เขาเริ่มต้นให้เราแบบประมาณนั้นส่วนมากจะไปไม่รอดกันส่วนมากจะไปไม่รอดกัน เพราะว่ามันดีอยู่แต่ว่ามันเป็นหลักสูตรที่ไม่เหมาะกับคนที่พื้นฐานหลุดไงพื้นฐานที่ไม่มีอ่ะเข้าใจไหมครับ จะเป็นอย่างนั้น
ใช่ใช่ใช่เพราะ
อืม
ว่าหนูไม่มีพื้นฐานเลยไงคะอาจารย์
อืม
คือมันรู้แค่นิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยแล้วอยู่ๆก็ไปลงคอร์สของเขาเลยที่ของเขามันเหมือนอีกระดับนึงอะค่ะอาจารย์
ใช่ใช่แต่ตอนนี้ก็ถือว่าภาษาอังกฤษใกล้ตัวเราเยอะเลยเนาะภาษาอังกฤษก็เข้าใกล้ตัวเยอะแล้วเนาะใกล้ตัวละใกล้ละ
แต่จะไม่ไปดูเพจ ใช่ ใช่ค่ะแต่จะไม่ไปดูเรียนของคนอื่นเพราะว่าเดี๋ยวมันจะสับสน
เอาตรงนี้ไปให้มันแน่นก่อนแล้วมันจะพูดไปได้เองหรอกมันแน่นมันก็จะพูดไปนั่นไปนี่ได้
ใช่ค่ะใช่
มันไม่ได้ง่ายนะถ้าเรียนไม่ถูกล็อกเนี่ยมันพูดไปยากมากนะภาษาอังกฤษ
ที่หนูนอน บางทีหนูนอนอยู่หนูก็นอนนึกว่าแต่งเป็นแบบบทว่าอะไรอย่างนี้แล้วก็
เขาก็ทำกันอย่างนั้นแหละ คนก็ทำจริงๆผมก็ทำแบบนั้นนะผมเรียนภาษาอังกฤษสมัยผมเรียนก่อนมาเป็นครูโทนี่ผมก็นอนอยู่ก็คิดก็คิดเข้าห้องน้ำก็คิดออกไปข้างนอกก็คิด
ใช่ใช่
ไปไหนก็คิดจอดรถข้างทางก็คิด <laughs> ก็ต้องไปอย่างนั้น
เหมือนตัดผมเหมือนตัดผมให้ลูกค้าลูกค้าอุ้ยคุยคุยหนูก็มันนึกเป็นว่า
อ่า ภาษาอังกฤษ
เออฉันมีลูกค้าฉันมีลูกค้าคนนี้คนนี้พูดเก่งมากอะไรเงี้ยหนูก็นึกเป็นภาษาอังกฤษ
อืม อืม ใช่ต้องอย่างนั้นแหละคนจะเก่งนั่นแหละคือคนจะไปรอดนั่นแหละคือคนจะได้ภาษาอังกฤษ แล้วก็จะดีขึ้นเรื่อยๆ
อืมตอนนี้หนูก็มาไล่ไล่ดูว่าหนู
แฟนก็ดูว่าชมไหมแฟนชมไหมแฟนชมไหมว่าดีพูดรู้เรื่องขึ้นเยอะ แฟนชมไหม
เขาก็ว่า เขาก็ชมเขาก็ชมอยู่ค่ะอาจารย์ว่า คุณพูดได้เยอะอะไรอย่างนี้
อืม
แต่จริงๆแล้วหนูก็ว่าหนูยังไม่ได้เยอะเขาบอกว่าเขาพูดได้เยอะแต่ว่าบางคำผิดปุ๊บเขาก็แบบ no no no
ใช่เขาได้เรียนรู้ใช่